สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสาวไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้เราก็จะมา ทำนายดวงรายวันนะคะ ซึ่งจะเป็นการทำนายดวงรายวันของวันที่ 9 เมษายน 2563 นะคะ ซึ่งเราจะดูเป็น ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เราจะดูวันทั้ง 7 นะคะ แล้วก็จะมีวันพุธกลางคืนมาอีกนะคะ ก็สำหรับวันอาทิตย์นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ขอ3ใบค่ะ โอเค วันอาทิตย์ ว้าว จะดู 3-4 เรื่องนะคะ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องสุขภาพนะคะ โอเคค่ะ วันอาทิตย์ เดี๋ยวขยับนิดนึง เห็นไหมคะ อ้าวในวันคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เรื่องงานได้ไพ่ King of Pentacles นะคะ King of Pentacles ก็คือไพ่มหาเศรษฐี หรือไพ่คิดลงทุน ไพ่คิด ถ้าคุณคิดจะทำอะไรวันนี้ทำได้เลยนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ King กษัตริย์ถือเหรียญเนาะ อันนี้นะคะ เรื่องงานแสดงว่าเรื่องงานอาจจะมี คิดจะทำเรื่องงาน คิดจะลงทุน คิดจะทำอะไร วันนี้ทำได้นะคะเพราะเรื่องเงินคุณได้ไพ่ Empress Empress ความอุดมสมบูรณ์นะคะ แสดงว่าเรื่องเงินคุณก็ไม่ขาดนะ งานก็ดีเงินก็ไม่ขาด ความรักก็มีความสุขได้ไพ่เดอะสตาร์มีความสุขมีความหวังนะคะ เรื่องสุขภาพคุณได้ไพ่9ถ้วย โอเค จบค่ะวันอาทิตย์ อาทิตย์ดีมากเลยนะคะ วันนี้จะลงทุนคิดจะทำอะไร ทำได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูกันวันจันทร์นะคะ สำหรับวันที่ 9 เมษายนมาดูคนเกิดวันจันทร์นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ก็คือเราจะดูเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องสุขภาพนะคะ ว้าว นะคะ โอเคค่ะ เรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องความรัก โอเค เรื่องสุขภาพ นะคะ อ้าวสำหรับ เดี๋ยวลองขยับใหม่นะคะ <coughs> ขอขยับนิดนึงนะ เห็นไหมคะ โอเค นะคะเรื่องงานนะคะคนเกิดวันจันทร์คุณได้ King of Swords นะคะเรื่องงานคือต้องต่อสู้ฟันฝ่ากันอีกนะคะวันนี้นะคะถามว่าดีไหมก็ไม่ใช่ไพ่ที่เลวร้ายนะคะแต่ไพ่ที่ค่อนข้างจะดีแต่ว่าต้องต่อสู้ฟันฝ่าต้องเหนื่อยนะคะคุณมีความมั่นใจในตัวเองคุณมีความขยันขันแข็งคุณผ่านหยุดได้อยู่แล้วนะคะเรื่องงานเรื่องเงินนะคะก็ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะเพราะว่ามันยัง ไม่นิ่งนะคะหมายถึงว่าเงินอาจจะมีน้อยมีเข้าน้อยออกน้อยนะคะฉะนั้นพอเข้าน้อยเราก็ต้องให้ออกน้อยนะคะเรื่องเงินเรื่องความรัก ความรักเนี่ย ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าคุณมีคนคุยเยอะนะคะคุณมีคนที่แบบเข้ามา คุยด้วยมีตัวเลือกเยอะนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะแต่ก็ไม่ได้ อะไรมากนะคะ เรื่องสุขภาพคุณอาจจะมีเหนื่อยล้าเหนื่อยเพลียนะคะได้นะคะให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะจบค่ะวันจันทร์ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นวันอังคารค่ะ เรามาดูกันนะคะ คนเกิดวันอังคารในวันที่ 9 เมษายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวนะคะขอสับไพ่นิดนึง โอเคนะคะเราจะดูกัน4เรื่องนี้แหละนะคะ คนเกิดวันอังคารได้ไพ่3ไม้เท้า1ไม้เท้านะคะ3ถ้วย ได้ไพ่4ถ้วยนะคะอ่ะเรื่องงาน3ไม้เท้า3ไม้เท้านี่แสดงว่างานคุณสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้นะคะ ในวันนี้นะคะทำงานคุณมีความมุ่งมั่นคุณอยากไปแต่ข้างหน้านะคะเรื่องเงิน แสดงว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเรื่องเงินนะคะ ได้ไพ่1ไม้เท้า เรื่องความรัก3ถ้วยแสดงว่าความรักคุณแฮปปี้ดีนะคะไม่มีอะไรที่แบบ นี่นะคุณมีการเฉลิมฉลองหรือว่ามีแฮปปี้ถ้าอยู่ทางไกลกันก็แสดงคุยกันรู้เรื่องนะคะ เรื่องสุขภาพ นี่คุณเบื่อเบื่อไหนๆเซ็งๆหรือเปล่าสุขภาพนะคะสุขภาพคุณก็ดีอยู่เนาะมันคุณแยกตัวอยู่สันโดษอยู่คนเดียวอาจจะเป็นช่วงกักตัวก็ได้นะคะก็ ให้ดูแลสุขภาพกันด้วยโอเคค่ะจบวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูวันพุธค่ะ วันพุธเราจะแยกพุธวันนะคะ มาดูซิพุธกลางวันเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวขอสาบายหน่อย ไพ่เราวันนี้ดูเนี่ย โอเค โอเคค่ะ วันพุธกลางวัน เรื่องงาน เรื่องเงิน ความรัก <laughs> สุขภาพ อ่ะ โอเค วันพุธกลางวันนะคะ เรื่องงานคุณได้ไพ่9ถ้วย แสดงว่าคุณอยู่อย่างสบายนะ ตรงนี้เรื่องงาน งานไม่หนัก งานไม่ซีเรียสนะคะ หรือนั่งนั่งนอนนอนนะคะ ทำงานอยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนนะคะ เรื่องเงิน มีความคิดในโครงการมากมายที่จะทำอะไร ช่วงนี้อย่าเพิ่งทำ อย่าเพิ่งลงทุนนะคะ คิดได้นะคะ แต่อย่าเพิ่งทำ ความรักนะคะ คุณคิดแต่เรื่องอดีตอะ เรื่องเก่าๆเดิมๆ เรื่องที่ผ่านไปแล้ว ลองดู นะคะ เรื่องใหม่ๆยังมีอยู่นะ เรื่องดีๆยังมีอยู่นะคะ เรื่องสุขภาพ สุขภาพเนี่ยยังไม่แน่ไม่นอนนะคะ ยังเอาแน่นอนไม่ได้นะคะ ระวังเรื่องการเจ็บป่วยเนาะ แต่ยังไม่ถึงขนาดว่า ป่วยนะคะ จบค่ะวันพุธ วันพุธ วัน โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาดูวันพุธ พุธกลางคืนนะคะ เมื่อกี้พุธกลางวันไปแล้ว วันพุธกลางคืนนะคะ เราจะมาดูกันว่าวันพุธกลางคืนนะคะ ในเรื่องของงานเงินความรักสุขภาพเป็นไงบ้างนะคะ ประจำวันที่ 9 เมษายนนะคะ การดูดวงไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นดวงโดยรวม ฉะนั้นดูเพื่อความสนุกสนุกนะคะ บางคนอยู่บ้านก็ดูเพื่อความ แก้เซ็งแก้เหงาไปนะคะ พุธกลางคืนค่ะ พุธกลางคืนดีนะคะ ว้าว <coughs> พุธกลางคืนนะคะ เรื่องงานคุณไพ่3เหรียญ เรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องค้าขาย ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ คุณยังไปได้เรื่อยๆนะ มีคนมาช่วยเหลือ มีคน มาเกื้อกูลนะคะ ถ้าเป็นเรื่องค้าขายค่อนข้างจะไปได้เรื่อยๆดีนะคะ เพราะว่างานกับเงินมาคู่กันนะคะ ได้ไพ่8 8ไม้เท้า8ไม้เท้านี่คือสามารถก้าวไปข้างหน้าได้แสดงว่าเรื่องเงินเราก็มีเงินที่จะ หมุนไปได้เรื่อยๆนะคะ เนาะพุธกลางคืนนะคะ แต่เรื่องความรักไม่ดีนะ ความรักไม่ค่อยโอเค อาจจะมีคน มาหลอกมีคนมา หักหลังหรือตัวคุณเองนี่แหละค่ะนะคะแอบคบแอบคุยกับใครนะคะอันนี้มันเป็นไพ่ที่ขึ้นมานะคะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะก็ เนาะให้ซื่อสัตย์กับความรักของตัวเองนะคะเรื่องสุขภาพ ได้ Page of Swords นะคะอาจจะมี ไพ่ปวดหัวเวียนหัวได้นะคะ ไพ่ที่แบบ ไพ่นี้ไพ่ไม่ค่อยมั่นคงไม่ค่อยแน่นอนนะคะเรื่องสุขภาพอาจจะว่าเดี๋ยว เป็นไข้เป็นหนาวเดี๋ยวร้อนอะไรเงี้ยนะคะ โอเค <coughs> จบของวันพุธกลางคืนค่ะวันพุธกลางคืนถ้าคิดจะทำอะไรเรื่องค้าขายดีนะคะ ต่อไปวันพฤหัสค่ะ วันพฤหัสนะคะ วันพุธคืนมาดูวันพฤหัส มาดูนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะท่านใดที่เกิดวันนี้นะมาดูวันที่9เมษายนสำหรับคนเกิดวันพฤหัสเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เนาะ โอเค ค่ะ มาดูกันวันพฤหัสนะคะ ได้ไพ่ Justice ขึ้นมาเลยเรื่องงานนะคะ เรื่องเงิน Lover ความรัก ว้าว Nine of Cups นะคะ สุขภาพได้ไพ่8เหรียญ เรามาดูเรื่องงาน และไพ่ Justice ขึ้นมาเรื่องงานแสดงว่าช่วงนี้ทำงานอะไรจะพูดจะทำอะไรให้คิดนิดนึงนะคะให้ไตร่ตรองนะคะเพราะว่า ถ้าคุณพูดดีคุณได้ดีคุณ พูดไม่ดีก็จะเป็นภัยกับตัวนะคะ เรื่องงานนะภัยความยุติธรรมขึ้นนะคะแต่ว่าคุณก็จะได้ความยุติธรรมเรื่องในการทำงานเนาะ เรื่องเงินนะคะได้ไพ่ The Lover แสดงว่าเรื่องเงินยังไปได้ดีอยู่นะคะ เนาะยังแบบมีเงินจับจ่ายใช้สอยอยู่นะคะคือไพ่ The Lover เรื่องความรักคุณได้ Nine of Cups จะมีอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามามอบความรักให้หรือว่าคุณมีความรักดีๆอยู่แล้วนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะก็ให้รักกันถึงจะอยู่ทางไกลเราก็รักกันได้นะคะ เรื่องสุขภาพ คุณได้ไพ่8เหรียญ8เหรียญให้ระวังเนาะ การทำงานหนักเหนื่อยเพลียนะคะอันนี้นะอย่าหักโหมงานจนเกินไปนะคะก็พักผ่อนบ้างนะคะ จบค่ะวันพฤหัสนะคะ ต่อไปเรามาดูวันศุกร์กันค่ะ สำหรับคนเกิดวันศุกร์ นะคะ วันศุกร์นะคะมาดูซิ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คนเกิดวันศุกร์ในวันที่9เมษายนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร มาดูกัน วันศุกร์ได้9ถ้วย Temperance ว้าว King of Pentacles Empress อ้าววันศุกร์นะคะวันศุกร์ได้ไพ่อวบอวบอ้วนๆอุดมสมบูรณ์นะคะแสดงว่าสุขภาพคุณค่อนข้างจะดีสมบูรณ์แข็งแรงนะคะเรื่องงานคุณก็นั่งทำงานสวยๆไปนะคะเรื่องงานคือไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เราพูดถึงเนาะการทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะของวันที่9นะคะเรื่องเงินอาจจะมีการหมุนเงินบ้างนะคะหมุนเงินแบบหมุนไปได้ไหมผ่านได้นะคะเหนื่อยหน่อยนะ คนที่หมุนเงินนะหมุนซ้ายนะคะเรื่องความรัก นะคุณได้คิงถือเหรียญความรักคุณมาเต็มนะคะความรักคุณค่อนข้างจะแฮปปี้มีความสุขนะ ความรักเรื่องสุขภาพคุณก็อุดมสมบูรณ์ดีนะ เห็นไหม มาเต็มเลย <laughs> อุดมสมบูรณ์สุขภาพคุณระวังความอ้วนเนาะอ้วนเกินไปไม่ดีนะคะ โอเคจ้าจบวันศุกร์ค่ะ จบวันศุกร์วันศุกร์จบ ต่อไปวันเสาร์ค่ะ เรามาดูกันซิวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรบ้าง วันเสาร์นะคะ วันเสาร์9 เมษายนนะคะเดี๋ยวขอสับไพ่นิดนึง เนาะ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ว้าว ขึ้นมา2ราศีแล้วนะ อัศวินกับจัสติกวันเสาร์นะคะ เรื่องงานคุณก็ยัง หมกมุ่นหรือว่ายังครุ่นคิดกับเรื่องงานสำหรับคนที่ตกงานก็เหมือนกำลังคิดอยู่นะว่าเราจะทำงานอะไรดีนะคะ คนกำลังคิดอยู่หรือคนที่มีงานทำอยู่นะคะ ก็พยายาม อย่าเพิ่งคิดเปลี่ยนงานอย่าเพิ่งคิดอะไรนะคะ ช่วงนี้ทำงานเดิมไปก่อนนะ ให้อยู่กับนี่อยู่กับที่ไปก่อนนะคะ เพราะงานมาคู่กับเงินนะ คุณทำงานคุณถึงจะได้เงินนะ เงินไม่ได้มาฟรีๆไม่มีลาภลอยนะคะ วันเสาร์นะ ความรัก คุณได้อัศวินขี่ม้าขาว ความรักคุณดีนะคะ มีคนมอบความรู้สึกดีๆให้ มีคนมาพูดมาคุยด้วยหรืออะไรเงี้ยนะคะ มีความสุขดีนะคะ สุขภาพ ให้ระวังเรื่อง ปวดหลังปวดเอวนะคะเนาะ อันนี้ จบค่ะ คนวันเสาร์ ก็จบสำหรับการดูดวงนะคะ การทำนายดวงในรอบวันนะคะ เป็นการทำนายดวงรายวันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่เกิด ทุกวันนะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเอง พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ